มึงวันนี้เราสอบวิชาอะไรกันอะ
การสื่อสารในชีวิตประจำวัน
เออพูดถึงเรื่องนี้นะ เมื่อคืนอ่านหนังสือกว่าจะเข้าใจอ่ะโคตรดึกเลยวะ
กูก็ไม่ต่างจากมึงเลยทราย
ได้นอนปะ
โนค่ะ ไม่ได้นอน มึง
กูซื้อทาลิปใหม่
ใช่ไหมไหน โอ้อีดิว มึงอะทาลิปเลอะหากระจกมาส่องด่วนค่ะ
โอ๊ย มึงกูลืมเอากระจกมา
มานี่มานี่มานี่ กูถูให้กูลบให้
โอ๊ยมึง นี่ลิปไม่ใช่สีเมจิค่ะ มึงเอากระดาษทรายมาขัดกูเลยไหมคะ
ก็ใครให้มึงทาสีลิปแมทมาล่ะคะ
ก็มันสวยแกไม่ล่ะ นี่วันนี้พวกแกมาสอบใช่ปะ
อืม
เอออย่าลืมไปดูคะแนนสอบวิชาอิงด้วยนะ เห็นอาจารย์ติดไว้หน้าห้องอ่ะ เห็นว่าห้องเรามีคนได้ top สองคนด้วยนะ อย่าลืมไปดูล่ะ
โอเค ลิลลี่ บ๊ายบายบายจ้ะ
บ๊ายบาย เฮ้ยมึง กูว่าต้องเป็นมึงสองคนแน่ๆเลยอะคราวเนี้ยกูไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เลยอะ
กูก็ไม่ค่อยมั่นใจ กูว่าพวกมึงแหละ หรือไม่ก็คนอื่นในห้องอะ
อืม
มึงเอาเวลาที่มึงเถียงกันเนี่ยค่ะ เดินไปดูดีกว่าไหม ไปค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
เออเนี่ยเฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
เฮ้ยแป้งไหนได้เท่าไหร่วะ
ยี่สิบสามเต็มยี่สิบห้า
โหขอดูบ้าง เฮ้ย กูได้ยี่สิบสี่จุดห้าว่ะ ไม่เสียแรงที่อ่านมาเลย
เฮ้ยดีอะ
เออ ดิวได้เท่าไหร่อ่ะ
กูได้แปดเองเหรอมึง
โอ้ยไม่เป็นไรมึงคราวหน้าเอาใหม่
เดี๋ยวกูพยายามนะนุ้ย
กูว่าอาจารย์คงตรวจผิดแน่นอนเลยมึง
มึงไม่ต้องปลอบกูหรอกทราย
เออน่าคราวหน้าเดี๋ยวพวกกูสองคนติวให้มึงเอง
เออ เดี๋ยวกูติวให้
อืม
คราวนี้มึงก็ติวให้กูนะ
นี่เพิ่งสอบครั้งแรกเอง ไม่เป็นไรหรอก เนาะ
กูว่าเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าไหมเนาะ
เอ อ ดิ ใช่ใช่
หิวแล้ว
ไปกินอะไรดีวะ
ร้านป้าเพนดีไหม
ไปปะเนาะไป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 
ไปเหอะไปเหอะ ไป
ใจ พวกมึงสั่งไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำก่อนปวดฉี่มากเลย
เออรีบมา ดิว ดิว ดิว
เออฮะเออว่าไง
มึงเป็นไรเนี่ย
เปล่ากูไม่ได้เป็นไร
โอ้
มึง
เออ
มึงรู้ป่ะทำไมมึงกับทรายถึงได้คะแนน top ห้อง
เออดิงั้นก็คงจะบังเอิญมั้งกูว่า
คือกูไปแอบได้ยินมาเว้ย ว่าทรายอ่ะมันไปประจบประแจงอาจารย์ไปของานอาจารย์เพิ่มไปขอให้ได้คะแนนเยอะๆอ่ะ
จริงดิ มึงใส่ร้ายมันปะมึงไปเอาแหล่งข่าวมาจากไหน
กูไม่ได้ใส่ร้ายมันจริงๆนะเว้ยมึงไม่สังเกตเหรอวิชาที่แล้วมันก็ได้ top เท่ามึงเลยนะ
มึงถ้ามันทำอย่างนั้นจริงๆอ่ะก็แสดงว่ามันอ่ะเอาเปรียบเพื่อนคนอื่นด้วยนะเว้ย
ยังไม่หมดนะมึงมันยังไปเที่ยวบอกคนอื่นอีกว่ามึงอ่ะไปประจบประแจงอาจารย์เหมือนมันอีก
เฮ้ยมันเกินไปแล้วนะเว้ยอยากทำแม่งก็ทำไปคนเดียวดิจะเอากูไปเสือกด้วยทำไมวะเนี่ย
ใช่มึง แต่มึงอย่าไปบอกใครนะว่ากูอะเป็นคนบอกมึงกูอยู่ข้างๆมึงเสมอนะ
ขอบใจมากมึงแต่สำหรับอีทรายอ่ะ กูไม่ยอมแน่
เฮ้ยมึงมาละ
คนเยอะมากกว่ากูจะได้ฉี่นะ ของกูชาหมดละ พวกมึงกินอะไรกันหรือยังอ่ะ มึง ทำไมพวกมึงสองคนมองกูแบบนี้วะ
นี่มึงตอแหลหรือมึงไม่รู้จริงๆกันแน่
เอ้ยมึงใจเย็นค่อยพูดค่อยจากัน
นี่มึงเป็นอะไรแป้ง
ยังมาตีหน้าซื่ออีก
นี่กูงงมากเลยนะ
ก็มึงอ่ะ
มึงไม่ต้องพูดหรอกดิว คนมันตอแหลอ่ะ พูดไปยังไงอ่ะ มันก็ตอแหลอยู่ดี
กูว่าให้มึงอารมณ์ดีกว่านี้ก็แล้วกัน วันหลังค่อยคุยกันใหม่
กูไม่มีวันดีกับมึงหรอก
กินข้าวก่อนมึง
กูไม่โกงไม่กินแม่งแล้ว
เออเออเออพรุ่งนี้เจอกันใต้ตึกเรียนแล้วกันนะมึง กูไม่ได้ใส่ร้ายมันจริงๆนะเว้ยมึงไม่สังเกตหรอวิชาที่แล้วมันก็ได้ top เท่ามึงเลยนะ ยังไม่หมดนะมึงมันยังไปเที่ยวบอกคนอื่นอีกว่ามึงอ่ะไปประจบประแจงอาจารย์เหมือนมันอีก
นี่มึงตอแหลหรือมึงไม่รู้จริงๆกันแน่คนมันตอแหลอ่ะ พูดไปยังไงอ่ะ มันก็ตอแหลอยู่ดี
เอาแป้งทำไมวันนี้มึงมาเช้าจังอ่ะ
ก็เมื่อคืนกูนอนไม่ค่อยหลับอ่ะ
อ่านหนังสือดึกเหรอ
กูยังไม่ได้อ่านเลยเนี่ยกูเลยเอามาอ่านที่นี่นี่ไงเมื่อคืนกูคิดถึงเรื่องอีทรายอ่ะ เออ ดิว มึงคิดว่าทรายมันจะใส่ร้ายกูไปทำไมวะ
มันอยากเป็นที่หนึ่งของห้องมั้งมันก็เลยพยายามกดมึงลง
กดกูลงเนี่ยนะ
อืม
มันก็เรียนเก่งของมันนะเว้ย
กูรู้ว่ามึงอ่ะ เรียนเก่งมึงอ่ะพยายามแต่มันอ่ะไม่เห็นต้องทำอะไรเลยแค่ประจบประแจงอาจารย์ก็ได้คะแนนฟรีๆแล้ว มึงเห็นไหมเวลาเราทำงานอ่ะพออาจารย์มามันก็เสนอหน้ามาพอไม่มีอาจารย์ มันก็ไม่เห็นมาช่วยงานอะไรเราเลย
คนเราอ่ะ มันดูที่ภายนอกไม่ได้จริงๆวะ
ใช่ แป้งกูยืมโทรศัพท์มึงส่อง Facebook ดีไซน์ดิว่ามันโพสต์ด่าอะไรหรือเปล่าดีโทรศัพท์กูแบตหมดอะ
มึงจะไปส่องมันทำไมวะไม่ต้องไปสนใจมันหรอก
เผื่อมันบล็อกมึงไง
มึงถ้ามันบล็อกกูอะนะแสดงว่ามันอะใส่ร้ายกูจริงเว้ย อ่ะเอาไปดู
มึง กูหา Facebook มันไม่เจอเว้ย แสดงว่ามันบล็อกมึงจริงด้วย
มันเกินไปแล้วนะเว้ย
อ้าวแป้งเป็นไงบ้างอารมณ์ดีขึ้นหรือยัง
อารมณ์ดีบ้าอะไรล่ะมึงบล็อก Facebook มันทำไม
เฮ้ยกูเปล่านะเว้ยเมื่อวานกูยังไม่ได้แตะโทรศัพท์เลย
ตอแหล ถ้ามึงไม่ได้บล็อกเฟซกูอะมึงกล้าเอาโทรศัพท์มึงอะให้กูดูรายชื่อที่มึงบล็อกไหม
ถ้ามันทำให้มึงหายโกรธกูนะเว้ยเออกูก็จะให้ดู เนี่ย มึงเลื่อนดู
ไม่เห็นมีรายชื่อกูเลย
มึงหาดูดีๆหรือยัง
ถ้ามึงไม่เห็น ก็แสดงว่ามึงบล็อกกูเพราะเนี่ยโทรศัพท์กู
กูไม่ได้บล็อกมึง
ไหนเอาโทรศัพท์มึงมาหน่อยสิ
ดิวเอาโทรศัพท์กูให้ใจดิ
เนี่ย มึงบล็อกกู
กูไม่ได้บล็อกมึงกูสาบาน
แล้วเนี่ยโทรศัพท์ใครนี่มันโทรศัพท์มึง
ก็นอกจากกูแล้วอ่ะ ก็มีแค่ดิวอ่ะ ที่เล่นโทรศัพท์กู
กูไม่ทำนะเว้ย กูไม่รู้
มึงทำใช่ไหมดิว
มึงเสี้ยมกูสองคนเหรอดิว
กูไม่ได้ทำมึง กูไม่รู้จริงๆ
มึงสร้างเรื่องโกหกให้กูสองคนทะเลาะกันใช่ไหม
ทำไมมึงทำแบบนี้มึงทำแบบนี้ทำไมดิว
เปล่า
มึงใส่ร้ายกูใส่ร้ายอีสาย มึงทำแบบนี้ทำไมดิว ดิว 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 ดิว
เออเออมีอะไรมึง
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
เปล่ากูไม่ได้เป็นไร
โอ้
มึง
เออ
มึงรู้ป่ะทำไมมึงกับทรายถึงได้คะแนน top ห้อง
เออดิ งั้นก็คงจะบังเอิญมั้งกูว่า
คือกูไปแอบได้ยินมาเว้ย ว่าทรายอ่ะมันไปประจบประแจงอาจารย์ไปของานอาจารย์เพิ่มไปขอให้ได้คะแนนเยอะๆอ่ะ
จริงดิ มึงใส่ร้ายมันปะ มึงไปเอาแหล่งข่าวมาจากไหน
กูไม่ได้ใส่ร้ายมันจริงๆนะเว้ยมึงไม่สังเกตหรอวิชาที่แล้วมันก็ได้ top เท่ามึงเลยนะ
มึงถ้ามันทำอย่างนั้นจริงๆอ่ะ ก็แสดงว่ามันอ่ะเอาเปรียบเพื่อนคนอื่นด้วยนะเว้ย
ยังไม่หมดนะมึงมันยังไปเที่ยวบอกคนอื่นอีกว่ามึงอ่ะไปประจบประแจงอาจารย์เหมือนมันอีก
เฮ้ย มันเกินไปแล้วนะเว้ย อยากทำแม่งก็ทำไปคนเดียวดิ จะเอากูไปเสือกด้วยทำไมวะเนี่ย
ใช่มึง แต่มึงอย่าไปบอกใครนะว่ากูอะเป็นคนบอกมึงกูอยู่ข้างๆมึงเสมอนะ
ขอบใจมากมึง แต่สำหรับอีทรายอ่ะ กูไม่ยอมแน่
เฮ้ยมึงมาละ
อ่ะพร้อม
ห้าสี่สามสองจูส่งให้ใหม่มึงใส่อะไร
มาให้ดูรายชื่อที่มึงบอกสิ
โทรศัพท์มึง
ต่อต่อเลยก็
ทำไมมึงทำแบบนี้ดิว
เปล่า
คัดยิ้มและออม
มึงทำแบบนี้ทำไมดิว
มันไม่แรงเอาใหม่ผลักใหม่
จูนจูนส่งแรงๆ
มึงทำแบบนี้ทำไมดิว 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 มึงทำแบบนี้ทำไมดิว
มึงจะขำทำไมบุ๊ก
กูก็กลัวดิ
โมกมันเป็นคนทำให้มึงสองคนตีกันนะอีเนี่ย ห้า
แสบแขนไหมละ
สี่ สามสอง
ใส่ร้ายกู มึงทำแบบนี้ทำไมดิว
คัด
เดมที่ทำมึงอุ้ย
เอาใหม่แสบแล้ว
กูขอโทษ
กูเห็นแป๊บๆกูก็อยากหัว
โอ้โห
ดิว
คัดยิ้มแล้วออก
กู
เอาเอา
กูรู้สึกว่ามันผิด
เอาเอาต่อตรงนี้ได้เลย
กูรู้สึกว่ามันผิดตั้งแต่
ดิว เอาโทรศัพท์กูให้แป้งดู
กูกูไม่ได้กูไม่เรื่องเปล่า
กูกูไม่รู้เรื่อง นี่ก็บอกว่ามึงใช่ไหมที่สร้างเรื่องกูทะเลาะกันนี่ก็บอกว่ามึงทำอย่างนี้ใช่ไหมดิว
กูต้องกูต้องหันไปเลยใช่ไหมยังไม่ต้องหันกลับมาเหรอ
ผลักไปเลยแล้วก็หันกลับมาแล้วก็แบบ
ไม่ต้องพูดอะไร
มึงถึงขั้นผลักกูเลยเหรอมีโกรธก็ได้อ่ะอืม
ดิว
โอเคได้อยู่ ขอบคุณครับไปเปลี่ยนฉากเริ่ม ยี่ฮาเตะเป็นไฟวิปครีมมานะมึงครีมมานะมึงครีมมานะมึงห้า ห้า
เดี๋ยว
กินขี้ปะไม่ใช่กินขี้ ห้าสี่สามสอง
โคตรดึกเลยว่ะไม่ต่างกันเลยตายได้นอนปะไม่ได้นอนค่ะมึง โอ้ยดิวมึงทาลิปเลอะอะส่องกระจกด่วนค่ะ
หาด้วย
มึงกูลืมเอากระจกมา
โอ๊ยมึงทาลิปไอ้เช็ดลิปแรงขนาดนี้ลิปมันไม่ใช่ปากกาเมจิกเอากระดาษทรายมาขัดกูไหม
ซื้อลิปแมท
เอาใหม่ไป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 
มึงจะแย่งกันพูดทำไม
ไปกูบอกแล้วนะเมื่อกี้ไปเรื่อง
ปากกาเมจิกเอากระดาษทรายมาขัดกูไหม
ซื้อลิปแมทมา
เอาใหม่ไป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 
เอาเอาเอา
ลืมลืมเจออีเจอว่าเจออีนุกตักไอ้มุกตัดบทไปลืมเลยอะ
มา
เอ้ยอย่าไปลืมเอ้ยอย่าไปลืมเอ้ยอย่าไปลืม อย่าลืมไปดูคะแนนสอบวิชาอิงด้วยนะให้เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะให้มองกล้องหรือมองเพื่อน
ไปเปลี่ยนเถอะ
วาง
นั่น
ใช่
บอกกูไปไกลต้องติดกู
ไปยังไงก็ handheld อยู่แล้ว
เออไม่เป็นไรหรอกกูว่าจะของตรวจผิดมั้งมึง
เอาใหม่ไปไป
สี่สามสอง
สิ่งที่จะง่ายคือเอากระเป๋าไว้ก่อนถือไว้ก่อน แล้วก็ทำท่าใส่ตอน action เหมือนเปลี่ยนกระเป๋า เออโอเคปะถือไว้ก่อน
โอเคห้า
ห้าสี่เอาใหม่น้ำมือขึ้นนะ
นายเดินเร็วไป
อะไรนะ อะไรไม่ได้นะ
จูนขอบใจมากมึง
ไอเดินมาถึงตั้งแต่กูยังพูดไม่จบเลย
ยังไม่กูผิดนะจูนขอบใจมากมึง
ขอบใจมาก แต่สำหรับอีทรายอ่ะ กูไม่ยอมแน่ กูไม่โกงไม่กินแม่งแล้ว
คัด นี่หัวเราะ
มาแล้ว
คนเยอะมากกว่ากูจะได้ชิมนะของชาละมึงกินอะไรกันหรือยังอ่ะ
กูต้องชนะว่ะเกมนี้กูชนะขาดเลย กูชอบมากค่ะงานนี้กูต้องชนะ คัด